คำว่ากงกรรมกงเกวียน ตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานให้ความหมายว่า เวรสนองเวร กรรมสนองกรรม เช่น ทำแก่เขาอย่างไร ตนหรือลูกหลานของตนก็อาจจะได้รับในการกระทำเช่นนั้น เป็นกงกรรมกงเกวียน ครั้งพุทธกาลมีพระเถระรูปหนึ่งบำเพ็ญกรรมฐานอย่างหนัก ไม่ยอมหลับนอนตลอดพรรษาทั้ง3 เดือน ทำให้ตาบอดสนิททั้งสองข้าง พระพุทธเจ้าได้แสดงว่า กรรมเก่าในอดีตชาติของท่าน พระเถระเคยเป็นหมอตา รักษาสตรีผู้หนึ่งเมื่อหายแล้ว แต่สตรีนั้นแกล้งทำเป็นยังไม่หาย เพราะกลัวจะต้องเสียค่าขวัญข้าว หมอรู้ทันจึงปรุงยาสกัดไปหยอดตาทั้งสองข้าง ทำให้ตาบอดสนิท ด้วยกรรมนั้นจึงตามทันมาให้ผลในชาตินี้ และได้ตรัสว่าถ้าบุคคลใดมีใจชั่วแล้ว จะพูดก็ชั่ว จะทำก็ชั่ว เพราะความชั่วนั้นทุกข์ย่องตามบุคคลนั้นไป ดุจล้อตามรอยเท้าโคที่นำแอกไป พระพุทธพจน์ที่ว่าถ้ามีใจชั่วแล้ว พูดและทำก็ชั่วไปด้วย เป็นสิ่งที่เข้าใจได้ไม่ยาก เพราะคำพูดและการกระทำย่อมออกมาจากจิตใจเสมอ แต่การที่ทุกข์ติดตามผู้กระทำไปดุจล้อตามรอยเท้าโคนั้น มองเห็นได้ลำบาก เนื่องจากการติดตามของทุกข์บางอย่าง โดยเฉพาะกรณีข้ามภพข้ามชาติ มีห้วงเวลาห่างกันจากกรรมที่ก่อไว้มาก ทำให้ยากต่อการเข้าถึง จนบางอย่างไม่ยอมรับว่าเป็นผลกรรม แต่เห็นว่าเป็นเหตุบังเอิญก็มีไม่น้อย เพราะไม่สามารถเชื่อมโยงได้นั่นเอง เวรกรรมในทัศนะของพุทธศาสนานั้น ไม่ว่าใครจะเข้าใจอย่างไรก็ตาม เมื่อก่อนหรือทำขึ้นแล้ว ก็จะกลายเป็นกงกรรมกงเกวียน หมุนติดตามผู้กระทำนั้นไป ดังนั้นในฐานะที่เราทั้งหลายล้วนเป็นทายาทแห่งกรรม หนีกรรมที่ก่อแล้วไม่พ้น จึงไม่ควรหลงละเลงในการก่อกรรมทำชั่ว เพราะไม่คุ้มเลยกับผลกรรมที่จะได้รับ ไม่ว่าจะเป็นชาตินี้หรือชาติหน้า ดังนั้นเรื่องที่ผมจะนำมาเล่าต่อไปนี้ มนุษย์เราหากินบนความทุกข์ของสัตว์นานาชนิดมาตั้งแต่ครั้งอดีตกาล ทั้งถลกหนังนำมาทำเครื่องนุ่มห่ม แล่เนื้อมากินประทังชีวิต ทั้งสัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ ไม่มีสัตว์ชนิดใดจะรอดเงื้อมมือของมนุษย์ไปได้ อาจเรียกได้ว่าเป็นธรรมชาติของการดำรงชีวิต ในอดีตเราฆ่าเพราะจำเป็นต้องฆ่า เมื่อมาถึงยุคปัจจุบัน มนุษย์เราเห็นแก่ตัวมากขึ้น เริ่มสรรหาวิธีการฆ่าสัตว์แบบทรมาน เพิ่มอรรถรสในการกินมากยิ่งขึ้น การพรากชีวิตผู้อื่นเพื่อนำมาต่อชีวิตให้กับตนนั้นก็บาปมากพออยู่แล้ว แต่การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเพื่อความบันเทิงส่วนตัวนั้น ถือเป็นบาปมหันต์อย่างหาที่สุดมิได้ แต่เดิมนั้นนิสาเกิดในครอบครัวคนจีนที่มีอันจะกินย่านสาทรด้วยความเป็นลูกสาวคนเดียวจึงได้รับการเลี้ยงดูเอาอกเอาใจมาตลอด นิสัยที่ติดตัวมาตั้งแต่เด็กเล็ก อย่างหนึ่งก็คือแก้ไม่หายง่ายๆ ชอบเอาแต่ใจ โมโหง่าย พร้อมจะหาเรื่องผู้ใหญ่ได้ทุกเมื่อ ในขณะเดียวกัน กิจการของคุณพ่อก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆ ทำให้วันหนึ่งวันหนึ่งคุณพ่อเอาแต่วุ่นเรื่องงาน ติดต่อประสานงานกับลูกค้าจนไม่มีเวลาสนใจว่า ลูกสาวจะทำอะไร จะเล่นอะไร จะเรียนอะไร จวบจนลูกสาวอายุได้5 ขวบ ตอนนั้นคุณแม่ไปอยู่ที่ฮ่องกงราว1 สัปดาห์ทำให้นิสารู้สึกเหงา จู่ๆก็รู้สึกโกรธ ทั้งๆที่ไม่มีเรื่องต้องให้โกรธ ขี้งอนขี้น้อยใจมากเกินธรรมดา แต่ฉันก็ไม่เคยแสดงอาการเหล่านี้ให้พ่อแม่เห็น ได้แต่แอบกระทืบตุ๊กตาหมีอยู่บนห้องนอนปาหมอนบ้าง ตะโกนโวกเวกบ้าง จนในที่สุดก็ทนไม่ไหว รู้สึกว่าการระบายออกแบบนี้เริ่มไม่ได้ผล นิสายังคงไม่หายโกรธ พลันเธอก็มองไปเห็นนอกระเบียง ฝนกำลังจะตก ท้องฟ้ามืดครึ้ม ตรงพื้นระเบียงสีขาวหม่น สังเกตเห็นมดดำจำนวนมากมหาศาลกำลังเดินขบวนเร่งอพยพไปหาที่หลบภัย พวกมันกำลังมุ่งหน้ามาหาในห้องของนิสา เมื่อเห็นดังนั้นมีหรือจะรอช้าอารมณ์เกรี้ยวกราดกำลังพลุกพล่านครอบงำจิตใจโดยสมบูรณ์ นิสาตรงไปกระทืบฆ่าพวกมดตัวเล็กๆเหล่านั้นอย่างเมามัน รู้สึกเหมือนกำลังเล่นเกม ยิ่งฆ่ายิ่งสนุก โดยปราศจากความรู้สึกผิดชอบชั่วดีใดๆทั้งสิ้น แต้มที่นิสาจะทำได้วันนั้น นั่นก็คือชีวิตของมดดำราวๆ 2,000 กว่าตัวเลย หลังจากวันนั้นเมื่อไรก็ตามที่นิสาเห็นมดเดินมา ก็ต้องเป็นลุกขึ้นกระทืบทุกครั้งไป จนกระทั่งอายุได้ 11 ปี จู่ๆคืนหนึ่ง นิสาก็ฝันแปลกๆ ในฝันนิสาฝันเห็นมดพวกนั้นที่ฆ่าไปเกือบหมื่นชีวิต นั่งรถไฟรูปหัวกะโหลกสีดำมาตามทางรถไฟ รถไฟขบวนพวกนั้นแล่นผ่านหน้าบ้านไป พลันสายตาที่จับจ้องมองมดดำเหล่านั้นก็เปลี่ยนไปเป็นสีแดงเพลิง คล้ายไฟอาฆาต นิสาสะดุ้งตื่นกลางดึก เหงื่อไหลชุ่มกลางหลังรู้สึกเวียนศีรษะ อาเจียนไปหลายรอบจนกระทั่งถึงรุ่งเช้า แม่เห็นท่าไม่ดีจึงบอกให้พ่อพานิสาไปโรงพยาบาล ทันทีที่ถึงนิสาถูกกักตัวไว้ที่ห้อง ICU หมอบอกอาการหนักมากเหมือนจะช็อกได้ตลอดเวลา แต่ก็น่าแปลก หมอกลับยังหาสาเหตุโรคไม่เจอ แม้จะผ่านไปถึง 12 ชั่วโมงแล้วก็ตามทำให้ไม่สามารถรักษาใดๆได้ ในขณะนั้นทำได้แค่ให้ออกซิเจนและให้น้ำเกลือไปก่อน นิสาต้องทนทรมานอยู่แบบนั้นถึง 12 ชั่วโมง จนเวลาผ่านไปถึงทุ่ม 35 นาที นิสาก็ไม่รู้สึกตัวอีกต่อไป เกิดสภาวะที่เรียกว่าเลือดเป็นกรด ชักดิ้นทุรนทุรายอยู่บนเตียงคนไข้ ท่ามกลางหมอและพยาบาลที่พยายามช่วยกันยื้อชีวิต ผลการตรวจเลือดของคนปกติอยู่ที่ 100 มิลลิกรัม แต่ขณะนั้นนิสามีผลน้ำตาลในเลือดถึง 760 มิลลิกรัมเลยทีเดียว นั่นทำให้หมอหาสาเหตุได้ที่แน่ชัด นั่นก็คือนิสาโคม่าเพราะโรคเบาหวานนั่นเอง ช่วงที่คาบเกี่ยวกับความเป็นความตาย เหมือนได้ยินเสียงร้องไห้ของพ่อกับแม่อยู่รางๆ ในขณะนั้นนิสาแทบไม่เหลือลมหายใจ อีกทั้งรู้สึกง่วงนอนมาก อยากหลับเหลือเกิน แต่พอคิดจะหลับทีไรหมอก็เขย่าแรงๆให้นิสาตื่นขึ้น พร้อมกับตะโกนว่าห้ามหลับนะ ห้ามหลับเด็ดขาด ราวกับรู้ว่าหากนิสาหลับไปเมื่อไหร่ จะไม่มีวันตื่นฟื้นขึ้นมาอีกตลอดกาล โชคยังดีที่นิสารอดชีวิตมาได้ราวกับปาฏิหาริย์ในสภาพทุลักทุเล มีคนไข้ไม่กี่คนในโลกที่มีอาการโคม่าขนาดนี้แล้วยังรอดชีวิตกลับมาได้ บทสรุปที่ว่าเป็นโรคเบาหวานตั้งแต่อายุ 11 ปีนั้น ช่างทำใจยอมรับลำบากเหลือเกิน นิสาต้องปักเข็มฉีดยาบนเนื้อตลอดไปทั้งชีวิตที่เหลืออยู่ ยังไม่นับโรคแทรกซ้อนอื่นๆทางตาทางไตที่ได้รับมาเป็นของแถม คืนหนึ่งในโรงพยาบาลกึ่งหลับกึ่งตื่น เห็นภาพรถไฟขบวนเดิมแล่นผ่านหน้าบ้านเหมือนกับที่เคยฝันมาก่อนหน้านี้ แต่คราวนี้พวกมดพวกนั้นยิ้มให้และยิ้มแสยะอย่างน่ากลัว นิสาสะดุ้งตื่นด้วยความตกใจสุดขีด ร้องไห้โวยวาย เล่าเรื่องทั้งหมดให้แม่ฟัง แม่ปลอบใจทั้งน้ำตา ทันทีที่ได้ออกจากโรงพยาบาล แม่ก็พาไปทำบุญ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับมดพวกนั้น ซึ่งเป็นเจ้ากรรมนายเวร ตอนนี้นิสารับรู้และสำนึกผิดแล้ว บาปที่เคยได้กระทำไว้ มันช่างเลวร้ายเหลือเกิน นิสาเกือบตายมาแล้ว การที่นิสายังรอดมาได้ราวปาฏิหาริย์เป็นไปได้ว่าบุญเก่ายังหนุนนำให้โอกาสกลับมาแก้ตัวทำบุญชดใช้กับเจ้ากรรมนายเวรและนิสาต้องชดใช้กับสิ่งที่ตนได้กระทำไปตลอดชีวิต จากนี้ต่อไปนิสาจะตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลให้มดเหล่านั้น และเลิกฆ่าสัตว์ทุกชนิด ชีวิตใครก็รัก ทุกชีวิตล้วนมีคุณค่า หยุดหาความสุขบนความทุกข์ของสิ่งมีชีวิตร่วมโลก ไม่ว่าเขาจะเป็นสัตว์เล็กหรือสัตว์ใหญ่ก็ตาม เหตุการณ์ในครั้งนั้นกลายเป็นเรื่องลี้ลับที่ช่วยตอกย้ำเป็นบทเรียนให้นิสาต้องจดจำไปนานแสนนาน เรียกได้ว่ากงกรรมกงเกวียนให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัว เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องเล่าตำนานและความเชื่อในวันนี้ หากท่านคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กับคนที่คนรัก ได้รับทราบข้อมูลดีๆ และอย่าลืมกดติดตามให้ด้วย หากท่านใดมีประสบการณ์อยากแลกเปลี่ยน สามารถคอมเมนต์มาเล่าได้ หรือถ้าใครอยากให้ผมเล่าหรือถ่ายทอดประสบการณ์ให้ฟัง ผมก็ยินดี สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้เลย สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ